เป็นเวลากว่า สี่สิบ ปี ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงทำหน้าที่จัดการศึกษา โดยมีการปรับปรุงหลักสูตรและเปิดกระบวนวิชาใหม่ๆ เพื่อให้บัณฑิตของมหาวิทยาลัย มีมาตรฐานเท่าเทียมบัณฑิตจากสถาบันอุดมศึกษาอื่นๆตลอดมา แต่ด้วยจำนวนวิชาที่เพิ่มขึ้น ผนวกกับกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาแห่งชาติ ทำให้รหัสวิชาเดิมที่มีห้าหลักไม่สามารถรองรับจำนวนวิชาและกรอบมาตรฐานดังกล่าวได้ จึงจำเป็นที่มหาวิทยาลัยของเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงรหัสวิชาใหม่เป็นเจ็ดหลัก โดยการเปลี่ยนแปลงนี้จะไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อโครงสร้างหลักสูตรและการจบการศึกษาของนักศึกษา ดังนั้นในการลงทะเบียนภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นไป นักศึกษาต้องใช้รหัสวิชาใหม่ เจ็ด หลักในการลงทะเบียนเรียน ดังตัวอย่าง ส่วนในขั้นตอนของการเทียบรหัสวิชาเพื่อใช้ในการลงทะเบียนนั้น สามารถเทียบรหัสวิชาจาก ห้า หลักเป็น เจ็ด หลักได้จาก มรสามสิบ ที่แจกให้นักศึกษาตามคณะต่างๆ หนังสือพิมพ์ข่าวรามคำแหง เอกสารการเทียบรหัสวิชา ห้า หลักเป็น เจ็ด หลักที่บอร์ดประกาศตามคณะต่างๆ และตรวจสอบรายละเอียดการเปลี่ยนรหัสวิชาได้จากเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยคือ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ที่หน้าเว็บหลักจะมีป๊อปอัพเพื่อเข้าสู่ระบบการเทียบรหัสวิชาจาก ห้า หลักเป็น เจ็ด หลัก ใส่รหัสวิชา ห้า หลักที่ต้องการค้นหาในช่องรหัสวิชา ห้า หลัก แล้วคลิกที่ปุ่มคลิกเพิ่มรายการ หรือกดปุ่ม Enter บนคีย์บอร์ด หน้าจอจะปรากฏตารางรหัสวิชาจาก ห้า หลักเป็น เจ็ด หลัก ตามที่นักศึกษาต้องการโดยอัตโนมัติ ใส่รหัสวิชา ห้า หลักอื่นๆที่ต้องการเทียบทีละวิชา จนครบกระบวนวิชาที่ต้องการลงทะเบียน เมื่อครบแล้วให้กดที่ข้อความแสดงตัวอย่างก่อนพิมพ์ที่ด้านล่าง จะปรากฏรายการวิชาทั้งหมดที่นักศึกษาต้องการพร้อมบาร์โค้ด เมื่อจะพิมพ์ให้กดที่ข้อความสั่งพิมพ์รายงาน เพื่อพิมพ์รายการเหล่านี้พร้อมบาร์โค้ดไปใช้ในการลงทะเบียนเรียนได้จริง โดยไม่ต้องตัดบาร์โค้ดซ้ำอีก และในระหว่างการลงทะเบียนเรียนภาคหนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มหาวิทยาลัยได้เตรียมการเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักศึกษาที่มีปัญหาการลงทะเบียนเรียน โดยจะจัดเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำนักศึกษา ณ ทางเดินระหว่างกลางอาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช